สวัสดีค่ะ พี่ๆ เพื่อนๆ แล้วก็ FC ทุกท่านนะคะ มื้อนี้ฟ้าพิมพ์มาแบบเงียบๆ ค่ะพี่น้อง <laughs> พิมพ์ก็บ่รู้สาเหตุเนาะค่ะว่าเป็นหยังวิดีโอคือบ่มีเสียงนะคะ เพราะว่าพอมาเช็คคลิปตัดต่อนะคะ ถึงรู้ว่าวิดีโอบ่มีเสียงนะคะ น่าจะเกิดความผิดพลาดจากไมโครโฟนค่ะ เมนูแซ่บที่นำเสนอมื้อนี้ก็คือน้ำพริกกะปิปลาทูค่ะ เป็นอีกหนึ่งเมนูยอดฮิตของคนไทยเฮาเนาะค่ะ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่แซ่บลืมอิ่มเลยค่ะพี่น้อง กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ นะคะ ตอนนี้คลิปนี้ตอนที่พิมพ์ถ่ายทำนะคะ กะกำลังหิวข้าวอย่างแฮงเลยค่ะพี่น้อง แต่พิมพ์กะบ่ได้เฮ็ดเองค่ะพี่น้อง ชุดนี้พิมพ์ซื้อมา 150 บาทนะคะ กะสิมีผักสดนะคะ ถั่วฝักยาว แล้วกะแตงกวาค่ะ แล้วกะมีปลาทูไซส์กลางค่ะ สองตัวนะคะ ปลาทูทอดไซส์กลางสองตัว แล้วกะมีไข่ทอดชะอมนะคะ ไข่เจียวชะอมค่ะ แต่ว่าน้ำพริกกะปิเนี่ยเพิ่นเฮ็ดมาให้แบบถ้วยใหญ่ๆ จุกๆ เลยค่ะ แล้วรสชาติกะแซ่บมากๆ เลยค่ะพี่น้อง พิมพ์กะเทิงหิวข้าวค่ะ กินเอากินเอานะคะ กะสำหรับพิมพ์ พิมพ์กะถือว่าคุ้มอยู่ค่ะ เพราะว่าได้ครบทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ ตามที่เฮาอยากกินเนาะค่ะ 150 บาท เฮากะบ่ได้มานั่งทอดเองเฮ็ดเองเนาะค่ะ สำหรับพิมพ์ พิมพ์กะถือว่าคุ้มอยู่ค่ะ กะถาดนี้นะคะ กะกินอิ่มสามคนเลยค่ะพี่น้อง กะเป็นอีกหนึ่งเมนูยอดฮิตของคนไทยเฮาเนาะค่ะ น้ำพริกกะปิปลาทู ไข่เจียวชะอม ผักสดผักลวกเนาะค่ะพี่น้อง เป็นเมนูแซ่บลืมอิ่มค่ะ สำหรับคลิปนี้พิมพ์กะต้องขอโทษขออภัยพี่ๆ เพื่อนๆ แล้วกะ FC ทุกท่านนำเด้อค่ะ กะบ่รู้สาเหตุเนาะค่ะ แต่ว่ากะคิดว่าน่าจะเป็นเพราะไมค์ค่ะพี่น้อง ถ้าสิบ่เอากะเสียดายคลิปเนาะค่ะ ไหนๆ กะตั้งใจถ่ายแล้วนะคะ บ่แน่เนาะค่ะพี่น้อง คลิปนี้อาจสิปังก็ได้ค่ะ พิมพ์กะขอบพระคุณทุกๆ กำลังใจเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณทุกยอดไลค์ยอดแชร์ค่ะพี่น้อง ขอบคุณกำลังใจด้วยดีเสมอมาค่ะ รับชมพิมพ์กินข้าวแซ่บๆ ไปนำกันเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกๆ กำลังใจค่ะ